ถ้ามันไม่มีเงินมันก็ไม่ยกมือให้เราไม่ได้ต้องการคนที่จะมาเล่นการเมืองประเทศชาติอ่ะเป็นของจริง ไม่ไม่ได้ต้องการให้ใครมาเล่นคุณจะมาเล่นกับประเทศชาติอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องทำงานจริงๆทำงานให้กับประเทศชาติคุณต้องเป็นคนที่มีอุดมการณ์ที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติไม่ใช่มาทำงานเพื่อตัวเองคุณไม่ได้ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเข้าสภามาเพื่อที่จะมาหาเงินมากอบโกยอำนาจสร้างบารมีให้ตัวคุณเองมันไม่ใช่คุณเข้ามาตรงนี้คุณต้องเสียสละคุณต้องทำเพื่อประเทศชาติ คุณเข้าใจไหมเราต้องการให้คุณทำเพื่อประเทศชาติน่ะ เราเป็นภาคประชาชนเนี่ยเราไม่มีอำนาจในการที่จะไปบริหารประเทศชาติเราฝากชีวิตฝากประเทศชาติเอาไว้ในมือคุณ คุณเป็นตัวแทนของพวกเราเข้าไปอ่ะคุณอย่าไปเล่นการเมืองได้ไหมคุณทำงานให้มันจริงๆจังๆคุณมีความรู้อะไรคุณเอาออกมาเอาออกมาใช้ออกมาพัฒนาประเทศชาติเอาออกมาคุณมีหน้าที่ออกกฎหมายคุณก็ออกกฎหมายที่มันเอื้อประโยชน์ต่อคนทั้งประเทศสิ คุณอย่าไปออกกฎหมายที่มันเอื้อให้คนกลุ่มเดียวกลุ่มน้อยแล้วเอามาให้เขาได้ดิบได้ดีเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มาเหยียบหัวคนพุทธอย่างนี้ คุณเข้าใจไหมอันนี้เราพูดกับคุณด้วยเหตุด้วยผลนะแล้วสิ่งที่เราพูดน่ะมันก็คือหน้าที่ของพวกคุณที่จะต้องทำจริงๆที่คุณเข้าไปในรัฐสภา
เรื่องจริงทั้งนั้น
อืมคุณเข้าไปคุณต้องทำหน้าที่แบบนี้สิไม่ใช่เข้าไปก็เข้าไปแข่งแย่งกันเข้าไปตีรวนกัน แล้วก็เข้าไปเพื่อที่จะถ้าไม่ให้เงินฉันฉันก็ไม่เลือกคุณ
ไม่ยกมือให้
ไปแบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรกันแบบนั้นเราไม่ได้ต้องการคนแบบนี้แล้วค่ะประเทศไทยไม่ได้ต้องการคนแบบนี้แล้วประเทศไทยของประเทศไทยของเราอ่ะบอบช้ำเพราะการทำงานของพวกคุณแบบนี้มามากแล้ว พวกคุณหยุดได้แล้วนะคะเวรกรรมนะมันมีจริงนะ เราอะคนพุทธเราเชื่อเรื่องเวรกรรมมันมีจริงคุณไม่เชื่อก็แล้วไปแต่ไม่มีใครหนีกรรมไปได้พ้นหรอกค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นเงินของประเทศเงินของข้าราชการคุณเอาไปแม้แต่สลึงเดียวคุณก็ต้องรับผิดชอบ
ไม่มีใครใหญ่กว่ากรรม
ไม่มีใครใหญ่กว่ากรรมคุณหนีกรรมไปไม่พ้นเวลาคุณตายไปคุณเอาอะไรไปไม่ได้ทั้งนั้นสิ่งที่คุณจะเหลือไว้ก็คือกรรมความดีความชั่วที่คุณทำเอาไว้ให้คนรุ่นหลังเขาได้กล่าวถึงคุณคุณจะไปอย่างที่มีคนเขาพูดถึงคุณเรียกหาคุณในทางที่ดีหรือว่าคุณจะมีให้แต่คนเขาสาปแช่งมีแต่คนเขาขำคุณเห็นคุณแล้วก็สมน้ำหน้าคุณเวลาที่คุณจากโลกนี้ไปอย่างนั้นเหรอ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะคะคนที่จะเสนอตัวออกมาเป็นทำหน้าที่ในสภาเนี่ย คุณต้องมีสามัญสำนึก คนไทยพุทธสอนให้มีศีลห้า มีความมีหิริโอตปะรู้จักละอายเกรงกลัวต่อบาป ศีลห้าน่ะคุณมีบ้างไหม เบญจศีลเบญจธรรมคุณรู้จักไหม คนไทยพุทธ คุณต้องช่วยกันนะคะ คุณเป็นสสเข้าไปคุณก็ต้องมาช่วยพวกเราคุณต้องมาสนับสนุนพวกเราสิไม่ใช่ไปช่วยไอ้พวกลัทธิบาปนั่นคุณไปยกมือให้เขาทำไม คุณไปสนับสนุนกฎหมายของเขาทำไมกฎหมายของคนไทยพุทธเนี่ยทำไมคุณไม่สนับสนุนทำไมคุณไม่ช่วยกันส่งเสริมช่วยกันออกกฎหมายมาสนับสนุนพุทธศาสนา
ใช่
สนับสนุนคนไทยพุทธคุณไปยกมือให้เขาทำไม พวกเราสงสัยว่าคุณไปยกมือให้เขาทำไมคุณตอบได้ไหมคุณพูดความจริงกับพวกเราได้ไหมว่าคุณไปยกมือสนับสนุนศาสนาของเขาทำไมลัทธิของเขาทำไม
เขาเข้มให้เขาเข้มแข็ง ให้เขาเข้มแข็งขึ้นมาทำร้ายทำลายประเทศไทยพุทธศาสนา
เราไม่อยากว่าคุณหรอกว่าคุณเห็นแก่อะไรคุณไปกินอะไรมาเราไม่รู้ตรงนั้นแต่เรารู้ว่าคุณเป็นคนพุทธคุณก็ควรจะช่วยคนพุทธ
ทำไมต้องไปส่งเสริมให้แขกเขาเข้มแข็งให้พวกอิสลามเข้มแข็งคุณต้องส่งเสริมส่งเสริมให้คุณพุทธเข้มแข็งสิคุณพุทธศาสนาเข้มแข็งไม่ใช่ไปส่งเสริมอัลเลาะห์ให้เข้มแข็ง คุณต้องส่งเสริมพุทธเจ้า ผู้มีแต่เมตตาบ้านเรามีอุดมสมบูรณ์แล้วก็สงบสุขมาตลอดเพราะมีพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ไม่ใช่มีอัลเลาะห์พอมีอัลเลาะห์ใหญ่โตขึ้นมาเป็นไงบ้านเมืองมีแต่เดือดร้อนไปทั้งประเทศ
ใช่ เราเคยอยู่กันอย่างสงบสุขอะทุกวันนี้บ้านเรามีแต่เหตุการณ์มีแต่เรื่องมีแต่ความวุ่นวายภาคเหนือของเราอะดูซิเมื่อก่อนเนี่ยธรรมชาติสวยงามอากาศบริสุทธิ์
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้เป็นยังไงมีแต่หมอกควันมีแต่ควันพิษ
เผาตรงนั้น เผาตรงนั้นเผาตรงนี้ใครทำใครเผา
ใครทำใครทำถามว่าใครทำใครตั้งใจให้ประเทศชาติเป็นแบบนี้
อืม ให้สงกรานต์ให้ประเพณีไทยกร่อยลงกร่อยลงล่อยหลอลงให้มันหมด
ทำให้คน ทำให้คนต่างชาติไม่อยากมาเที่ยวประเทศไทยทำให้ไทยเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยใครทำ
อืม อืม ก็นี่อ่ะ ผลงานของใครยังไม่รู้เลยก็คิดเอาเอง
แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณนะคะ